ทำไมถึงออกจากที่ทำงานเดิม อันเนี้ยจะเป็นหนึ่งคำถามที่เวลาคุณไปสัมภาษณ์งานเขาต้องถามคุณอยู่แล้ว พอดีมีน้องที่ตุ๊กรู้จักคนหนึ่งอะค่ะ ส่งข้อความมาถามว่า เอ่ออีกสองวันน่ะเขาจะไปสัมภาษณ์งาน แล้ว เอ่อถ้าเขาเอ่อถ้าเขาถามถ้าเขาถามว่าทำไมถึงออกจากที่เดิม เขาจะตอบว่าอะไร ตุ๊กก็เลยบอกว่าสิ่งสำคัญเลยนะ สิ่งแรกคือห้ามพูดถึงสิ่งไม่ดีที่ทำงานเดิม และอันดับต่อมาคุณก็บอกไปว่า คุณต้องการประสบการณ์ใหม่ๆ คุณต้องการความท้าทาย คุณต้องการความก้าวหน้าในที่ทำงานเดิมอ่ะคุณเรียนรู้และรับรู้และเข้าใจงานหมดแล้ว คุณคิดว่าตัวคุณอ่ะมีศักยภาพที่น่าจะไปไกลกว่านี้ แล้วก็คุณต้องการเงินเดือนที่มากขึ้น คุณต้องการทำงานใกล้บ้าน ใครที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งานแล้วยังคิดหาคำตอบในคำถามนี้ไม่ได้ลองดูของตุ๊กเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ